อาจารย์ทีครับ มีอะไรจะบอกกล่าวกับลูกศิษย์กับญาติธรรมไหมฮะเพราะอาจารย์ชัยยะมีลูกศิษย์พอสมควร
ตอนนี้ ตอนนี้พระอาจารย์ได้ทำศาลาธรรมสังเวชยังยังขาดหินขาดปูน
อืม อ๋อ
เทขึ้นเทข้างหน้า
โหหลังใหญ่กันนะข้างหลังเนาะ
หลังใหญ่หลังใหญ่
ตอนนี้โครงสร้างเสร็จมาแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เสร็จ ใช่เหลือเหลือ
เหลือตกแต่งนะ
เหลือเทพื้นของห้องครัว
อ๋อ
แล้วก็ใส่ตะแกรงบานประตูข้างหน้ามันเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ใช้งานได้เลย
อ๋ออ่าถ้าเขาญาติญาติธรรมที่ฟังคลิปนี้สนใจจะร่วมบุญกับที่วัดกลางสังขะเนี่ยโดยที่ทำ
แล้ว ปูกระเบื้อง
อ่าปูกระเบื้องศาลาธรรมสังเวชอ่า ติดต่อเบอร์โทรอาจารย์ดีได้เลยครับโดยตรงเลยเบอร์อะไรครับ
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
มันไม่ใช่ศูนย์หกสี่หนึ่ง
เอาให้แน่เอามาใหม่
ศูนย์หกสี่หนึ่ง
ศูนย์หกสี่หนึ่ง
ห้าแปดแปด
ห้าแปดแปด
ห้าหกแปด
ห้าหกแปดเนาะ
ใช่ใช่
มาโทรมาก่อนแล้วกันแล้วจะโอนเงินยังไงค่อยว่าอีกทีนะ
ใช่ใช่
รายละเอียดเดี๋ยวเขามาต้องมาสนทนาอาจารย์ดีก่อนเผื่อได้โชคได้ลาภก็มาทำบุญทำทานกันเนาะอาจารย์ชัยยะรายงานครับสวัสดีครับ